สร้างสีสันให้ที่ผมนะครับตอนนี้ ได้บรรยาย ผู้เยาวชน12 ปีเดี๋ยวจะได้ติดตามครับผู้สตรีนะครับนี่ ครับนี่เราบอกแล้วครับว่าสตรีของ ตำบลน้ำพุไม่ใช่เก่งแต่ดาผัวก็เล่นแข่งกับฟุตบอลก็เล่นเป็นแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูฟุตบอลหญิงหมู่บ้านครับ
ตัวทองนี่รู้สึกว่าลงสนามมาหนึ่งนัดเลยนะครับก็
ผู้บรรยายครับ
นี่ครับทีมอย่างองค์นี่ ภรรยาของสอบตยศธนยศนะแม่ หวานเจี๊ยบนะ เล่นสนุกนะครับ ประเภทสตรีครับ สมัยก่อนนี่เป็นเขาเรียก แม่บ้าน น้องๆที่อยู่น้องๆข้างสนามครับ ออกด้วยมาถ่ายทอดเองนะครับช่องเบาราหูครับนี่แม่วันนี้เดี๋ยวติดตามได้ครับทางผลงานครับนี่ถ่ายเลยครับ ถ่ายทอดสดด้วยครับเบาราหู อะไรครับเปิดเกมเล่นดอนทองครับ อาไทยชนกนี่อย่างองค์ครับเก็บมาได้ครับที่
ครับ
แล้วก็ แม่มองไม่เห็นอีกแล้วเลย
ฟุตบอลหญิงเป็นทีม
เอาละครับนี่เปิดเกมมาแล้วครับยังองค์ลงส่งไปมา โอ้โหปัด
เสียงเชียร์
เอาละครับเตะมุมมาแล้วของยางองค์ครับ
เสียงเชียร์กรี๊ดกันน่าดูครับ
มาที่ให้กับเบอร์8ครับ เบอร์8ยอมชง ครับนี่แล้วก็วืด มาที่หนูเล็กครับ ทุ่มกับพี่หนูเล็กครับเบอร์4ทุ่มไปให้กับเบอร์6นี่ วัลลภาครับรักทอง เบอร์8ยังโอ้นี่แม่
เข้าประตูไปแล้วครับ
เป็นประตูขึ้นนำแล้วครับยังงแม่
เสียงเชียร์กรี๊ดเท่าหน้าดูเลยครับ
โอ้โหนี่กองเชียร์ได้เฮแล้วครับยังงตอนนี้แม่เบอร์เสื้อทองไม่เป็นไรครับก็ เริ่มเชียร์กันมาครับอาชัยชนะครับของดรทอง ได้ตั้งเตะขึ้นมาครับยังงนี่ได้บุกครั้งแรกก็เป็นประตูทันทีแล้วครับ เตะไม่ขึ้นแล้วครับก็
โหดมานาครับ
ยังรับมาไว้ได้ครับเบอร์3ของยังอง
ฟุตบอลผู้หญิงโหดมานาครับ
ปันทิตาแล้วก็มาต่อครับนี่วัลภา
ฟุตบอลหมู่บ้านครับ
รัก วัลภาแล้วก็รี ไหลมาให้กับเบอร์5โน่ ลึกไปนิดเดียวครับเบอร์5แล้วก็ยังไปที่เบอร์8ครับ พัทรวดีครับนี่ผู้ทำประตูเมื่อกี้ครับ หมายพัทรวดีแล้ว พัทรวดีอีกครั้งนึงครับนี่แม่เราไม่ฟาวแล้วครับไปที่อาไทยชนกขึ้นมาแล้วไปไม่ได้อาไทยชนกแล้วก็ เติมมาล้นมาได้หนูเล็กอาไทยชนกอย่างอุปการแล้วครับยันโดดทองแม่ แล้วก็ยิงแม่โอ้โห รับไม่ได้ครับ ฝืนด้วยลูกเข้าประตูแล้ว เอาละครับที่ ผู้รักษาตัวของยางอุ้งนะครับจินประภาครับสุดนวล จินประภาครับนี่พัทราวดี เตะมาให้กับวัลภาแม่ไม่ ก็ยังขึ้นนำอยู่ 1-0 แล้วครับยางอุ้งตามชมได้นะครับนี่เพลิดเพลิน ทุ่มครับรถทอง มาที่ปื้อแปดพัทราวดีแล้ว เปิดกลับหลัง มี มาให้กับวัลภาแล้วก็ยิงเพื่อนได้
โอ้ เข้าไปอีกแล้วครับ
เอาละครับ 2-0 แล้วครับวัลภารับทองครับ นี่ครับประสานงานยอดเยี่ยมนะสองคนสามคนกันทุกวัน ครึ่งแรกนี่
เชียร์กันมานะครับท่านผู้ชมครับ
มืดไปเบอร์ 2ของนทอง แล้วมานี่เขี่ยทิ้งก่อนแล้วยังอุ้งนี่วัลภาครับทำประตูเมื่อกี้ แล้วเบอร์6ของ
เล่นก่อน
กนกวันนี่จังหวะเดียวเลยครับยัง ทุ่มกับเบอร์9ของ
ลงล่างไปน้องจ๋าลงล่างไป
กาญจนา
เล่น
มาดทองไม่ได้ วาวดีวัลภาไปนี่ วัลภาไปที่กนกวัน
เบอร์8อยู่รถน้องจ๋า
กนกวันก็นี่เตะมาให้กับพัทรวดีเปิดไม่ต้องทิ้งมาเลยได้ มาตามมาช่วยแล้วครับพัทรวดีเดินหนึ่งสองแม่
ฟุตบอลหญิงโหดมันฮาครับยิง เข้าไปแล้วเป็นลูกที่3ครับท่านผู้ชมครับ
เอาแล้วครับนี่ เสียบมุมสวยอย่างโดนทองแล้วครับ
3 ประตู
เดี๋ยวคู่สุดท้ายครับไม่เคยหวนแล้วครับอ๋อ คู่สุดท้ายวันนี้ แต่ตอนนี้ชมคู่นี้ไปก่อนแล้วครับประเภทสตรี เปิดเกมไปแล้วครับ
เอาบอลลง
เปิดก่อนแล้วครับยังอุ้งพระนี่วัลภารักทองแล้วครับ
ตามไปน้องตามไป
ไปที่พัทรวดีนี่สามคนนี่
เบอร์6ขึ้นไป
ประสานงานกันยอดเยี่ยมเลยครับยังอุ้ง
เยี่ยมให้เร็วพาไป
มาอีกครั้งครับ วัลภา ส่งไกลแล้วแม่ไม่ไว้วางใจต้องบล็อกไว้ก่อนแล้วครับน้องต่อ จังหวะสุดท้ายมาที่วัลภาแม่โดดจิ้มทิ้งไปก่อนแล้วครับสอนเพียร
เล่น
อาไทยชนกกับหนูเล็กนี่เก๋าทั้งคู่เลยครับคู่นี้ มองปั๊มเลยโอ้ เอาละทุ่มครับ ยังอุ้งพัทรวดี
ไปเร็วเพื่อนวิ่งไปเร็วไหม
เปิดนี่มาให้เม็ดเลยครับวัลภารักทองแล้วหลอกนิดที่วัลภาแล้ว ยังไม่เปิดแม่ลองส่งไปที่พัทรวดี รู้ทันเอาละครับเปิดเกมขึ้นมาดอนทอง แม่จังหวะเดียวแล้วนะครับพี่ บันทิตาแม่เกี่ยวไม่ติดนะครับเรื่องนี้ นี่ครับกนกวันแก้วรัตน์และ ตุ่มไปครับนี่เวิร์กไปพัทรวดีได้ลำดับของแม่เวิร์กไปนิดเดียวครับพัทรวดี ไปแล้วเดี๋ยว
โอ้โหเข้าไปแล้วครับ เป็นลูกที่สี่ครับ
อะไรมันจะขนาดนี้ครับแม่ ทำประตูได้เลยครับนี่ภรรยาของพระทองเปิดเกมต่อครับ อะไรครับนี่กรรมการวัฒนยูครับเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกนี่ยังคงมาขึ้นนำนายได้ทองกับ 4-0 แล้วครับ พักกินน้ำกินท่ากันก่อนแล้วครับท่านผู้ชม
ครับหมดครึ่งแรกครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลหญิงหมู่บ้านโนนมนาครับ ครับอันนี้ก็ช่วงพักครึ่งเวลาครับ ดูบรรยากาศ รอบๆสนามการแข่งขันฟุตบอลครับเป็นฟุตบอล หมู่บ้าน ครับแข่งกันที่ ฟุตบอลคู่นี้แข่งกันที่โรงเรียนวัดน้ำพุครับ เป็นบ้านของผมเองครับ อันนี้ก็ พ่อค้าแม่ขายมาขายของกันครับ
ตามอยู่ 4-0 ครับ
ครับครึ่งหลังก็จะเริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับฟุตบอลหญิง
เราครับของเราครับนี่
ครับเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ
แล้วก็เปิดเกมต่อยัง ปันติตามาที่พัทรวดี นี่ทำไป2นิดเดียวครับ นี่เข้าไปช่วย นกหวีดดังขึ้นมาก่อนแล้วครับน้ำลงไปหน่อยครับ
ครับ มีอาการบาดเจ็บ
นี่แพทย์สนาม
เล็กน้อยครับท่านผู้ชมครับ
มีไหมครับกู้ชีพก็ได้ครับ อย่างนี้ หยุด2 วันเลยครับ2 อาทิตย์ ตรงนี้ครับไม่ต้องมาครับท่านผู้ชมแล้วก็เจอกันอีกครั้งวันจันทร์นู่นแหละครับวันที่2 วันแล้วครับแก้วรัก นะครับ นี่ ต้องออกจากสนามก่อนแล้วครับ
ครับก็ลุกขึ้นมาได้แล้วครับ
นนทอง ครับ แพ้ชนะไม่เป็นไรครับเล่นไงสนุกสนานเลยครับได้ร่วมการแข่งขันก็ ถือเป็นสีสันเลยครับฟุตบอลอภุสามัญครับเอาเลยครับเล่นกันต่อครับจากมุมเปิดมาบนทองดักวันได้จิ้มมาที่เบอร์3ปันติตานี่เห็นเพื่อนทำประตูได้จะเอาบ้างแล้วครับนี่ปันติตา
<laughs>
สักทองปล้อง วันนี่ ทุ่มมาที่ หลุดมาที่อัธชนกครับอัธชนกหาจังหวะแล้วก็โดนรุม 3-4 คนทีเดียวแล้วเติมมาครับเบอร์3ของดอนทองครับนี่ ปัตติรา อย่างได้ครับปัตติราแม่เอา เบอร์2นี่คึกจริงๆครับดอนทอง ไปแล้วครับนี่เบอร์5ไปเติมไปที่นะครับอัธชนกนี่ไม่มันก็ได้ลุ้นเหมือนกันเลยครับ นะครับ อัธชนก แดงเพชรว่าไงครับนี่นกนี้ แม่ปล่อยออก เจ็บนะครับบรรณิภา กนกวัน มาที่ หนูเล็ก เตะกวาดขึ้นมาครับหนูเล็ก ธนยศนะครับทำประตูได้แล้วครับวันนี้ โด่งขึ้นไปกนกวันแล้วก็ยังกวาดขึ้นมาได้ครับนี่เติมไปไม่ได้ครับโดนทอง แล้วก็เปลี่ยนตัวลงไปบ้างนะครับ อย่างอง เปลี่ยนตัวได้เอาเลยครับเล่นอาจจะนักยิงแล้ว
ไม่เข้า
กนกวัน สุดารัตน์ครับแล้วนี่หาจังหวะพามาเบอร์8นี่ปัตรานีมาที่ พันธิตา พันธิตาลงยิงดูบ้างนี่เซฟไม่เข้าแล้วก็พัตรานียิง แม่ รับไปได้อย่างสวยงามเลยครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูของดอนทอง โอ้เตะโดนขึ้นแล้วครับตอนนี้ ดักลงบอลได้สวยครับ แล้วก็จิ้มเตะ เซฟได้อีกแล้วครับ รับได้ก็คืนด้วยครับนี่จะทำไงเตะทุ่มก็ได้เตะก็ได้เอามาเลย เตะมา นี่พันธิตาเลยครับจะทองลง ตัดลำไปนิดเดียวครับบรรลาบา
ครับก็เป็นความสนุกสนานนี่ฮะ
เอาละเป็นลูกทุ่มของดอนทองมากเลยครับ
ฟุตบอลสามัคคีหมู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ
เบอร์7 นิตยา หนูเล็กมา ให้กับเบอร์8วันละพายิง
<laughs> เข้าอีกแล้วครับลูกที่
แม่ เอาละครับไม่เป็นไรครับ เปิดเกมกันเปิดเกมว่าอาจจะชนกครับ มานี่สุดารัตน์ นี่พัตระ พันธิตานะครับ นี่ดอนทองเบอร์5เลยครับดอนทอง ชุติมา เอาอีกแล้วครับวันละพาแล้วก็ยิงด้านซ้าย แม่
ก้าวไปอีกแล้วหนึ่งลูกครับท่านผู้ชมครับ
ทำเม็ดพลิกได้แล้วครับวันละพานี่ แม่ทำเม็ดพลิกได้แล้วครับวันละพา
สกอร์ 6-0 ครับ
รักทอง
หมู่ที่ 1 บ้านยังงนำ 6-0 หมู่ที่
ครับ
3 บ้านดอนสร้อยทองครับ
ตั้งเกมกันใหม่ครับดอนทองครับ
ท่านผู้ชมครับ
ไปที่ เบอร์5ครับ ชุติมา เรียกไปไม่ได้ครับ ได้ทุ่มแล้วครับยังง ภัทรวดีนี่2 ประตูแล้วครับ แม่
ครับ ปีนี้
เอาละครับเป็นลูกทุ่มของนายาวนนททองนะครับ
ผู้ชมน้อยครับ
ทุ่มมาครับ เบอร์2นี่ธนารัตน์ครับ วัลภาบังบอลได้สวยครับหมายภัทรวดี ภัทรวดียังไม่เปิดครับนี่ ยังไม่ให้กับไปแล้วก็ไปเองครับภัทรวดีไหลมาให้กับวัลภาวัลภาจะว่าไงครับ
<laughs> ก้าวไปอีกแล้วครับ
เลยแม่ เอาละครับ เอาชนะนายาทองได้ครับ7-0แล้ว 7-0
7-0ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
ท่านจะได้ชมครับ ผู้ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับ
ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าจะสนุกเพลิดเพลินเฮฮากันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผลการแข่งขันก็หมดเวลาพอดี สกอร์ 7-0 หมู่ที่ 1 บ้านยางอุงเอาชนะหมู่ที่ 3 บ้านนายาวดอนไทตองครับ ครับ ก็ขอให้ ผู้ชมทุกท่านมีความสุข ทุกคนนะครับสำหรับเย็นนี้ก็ทานข้าวมื้อเย็นให้อร่อยกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกคน ไปก่อนนะครับ